บ่ได้เอาหม้อส้มมาเสิร์ฟไว้บ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนทุกคน มื้อนี้สาวหลิ่งสิพาทุกคนมากิน เมนูปิ้งเป็ด แล้วก็เลือดแปงเป็ดเด้อทุกคนเด้อ เป็ดโตหนึ่งกินสามสี่คนทอดไทเฮิรนเฮานี่แหละ มาเด้อมากินนำกันเด้อทุกคนเด้อ บ่ได้กินแต่โดดและเมนูเลือดแปงนี่ ผู้เลอเคยกินคอมเมนต์มาเด้อทุกคนเด้อ ถ้าผู้เลอบ่เคยกินก็มาเด้อมากินนำกันนำสาวหลิ่งเด้อทุกคน อันนี้คือปิ้งเป็ดนะ ปิ้งเป็ดนี่ก็เอิบซื้อหัวซิเคอร์ ผักเทมหอมหอมทุกคนเลย ขนาดทันได้ซุกคักยังหอมเลย เป็ดพอดีแซ่บนะกำลังกำลังมันบ่มันแห้ง นี่คือหม้ออบนี่ กำลังฟดอ้าอ้าอ้านี่ อ้าตัวหอมเด้ อบอบเป็ดแบบลาวๆเลยทุกคน โฮมฟดเลย สิอัดเว้นก่อนนะทุกคน อ่า บ่โฟกัสฝาหม้อทุกคนเด้อฝาหม้อในตำนานนะ ฝาหม้อเก่าแก่ อายคอยกำลัง ซอยเขืองสิเฮ็ดเลือดแปงทุกคน ประมาณจานหนึ่งแบบจุกๆเลย กินแบบ จุกๆมื้อนี้อ้าบ่ได้กินแต่เหิงคือสิแซ่บขนาดเลย สุดเย็กเลยแหละทุกคน มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ กินเลือดแปงนำกันเด้อจ้า เอาซีนมันเนาะแล้วก็เครื่องใน อ่ากำลังกด อื้อหือ เอาซีนมันนั่นซื้อเลิศบ่
บ่ได้ลาบ
เออเฮ็ดลาบพร้อมบ่
อยากกิน
เออเฮ็ดทางลาบพร้อมมื้อนี้ทุกคน อ่าตัว แค่น้อย
เรากินเลย
เออ ผู้บ่กินเลิศก็มีอ้าว กะปิมีบ่ มีบ่ บ่มีทอมาโทดิน
มีก็มีเมิดแล้วมาพอดินเอามาเลยดิ
เอามาแล้วบ่
ขณะนี้มาพอดิน
อ่า บ่มีแต่น้ำเด้อบ่มีแต่น้ำเด้อน้ำมีฟองบ่มีเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs>
กินน้ำเป๊ปซี่ได้จะเป็นฟองกันสะเหล่าซะก้อนหนึ่ง
กินเป๊ปซี่เอาเนาะ <laughs>
สีหักยุแบบนั้นไฟไฟมันแห้งได้
ครับแต่แซ่บขนาดเลยทุกคน
ร่นเนี่ย
ขล่นขล่นมอบ่ไอ้
ให้มันเย็น เออ
มีมีมีพอโคเด้อมื้อนี้เด้อมีแต่พอโคเด้อบ่แม่นแม่โคเด้อ
เติมน้ำเลยนะ
พอโค
เติมน้ำก่อน
พอโคประจำเฮิรนเนาะเชฟประจำเฮิรนสงสัยจะกินข้าวแห้งกินโกยพร้อม
สองหน่วยเลย
เอาบีเสื้อเรียบร้อยทุกคน พาควันตรวจ
วัดอะไรเนี่ย หมดเลย
พริกดู อ่ะพริกปิ้งดู
ทำนี่บอกเป็นน้อยๆ
เออเออ จัดไปตามคำขอ บอกว่าเอาหนาๆว้าตอนมันก็จุกๆเลย
แล้วนะครับ
เฮ็ดแบบหนาๆแล้วเนาะ
นี่ตัวหนัก
นี่เลยก็ได้เฮามันบ่ได้หลายคนเด้ เฮ็ดเสื้อกระโตกเหยื่อผัดอันเปิดเปิงพื้นที่เฮาคือเก่า
มันก็แช่มันไม่
สิเฮ็ดลาบแล้วตัวนี้นะเพราะว่ามีผู้บ่กินเลิศก็มีเนาะเอ้ยค่อยบ่กินเลิศ <laughs> เพิ่นบ่เยอะเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่บ่มักกินแต่แต่เก่า เลยว่าสิเฮ็ดลาบหากินนำกันอะไรทุกคนเอ้ย นี่เป็นเมนูทางเลือก เมนูทางเลือกคือผู้ที่บ่กินนะนะ เป็นความมักส่วนบุคคลได้อันนี้ก็ ผู้ผู้มักก็กินเลยแต่ผู้บ่มักก็บ่กินเนาะบ่ว่าหยัง ลาบเป็ดลาบเป็ด บ่ได้ยากจักดีลาบแบบลาวๆซี้นก็ปิ้งเอาเนาะเครื่องในก็ต้ม
น้ำตกอะไร
มันมันก็หอมได้ล่ะ
งาน
ตัวนั้น
แบบนี้ก็แซ่บ
อืม
ปิ้ง แซ่บ
อ่า บ่ได้ยากเลยซื้อมาเผ็ดผง เกลือแป้งนัวมาเผ็ด ข้าวโค
มันอบนี่
ซื้อปลาแดกบ่หรือว่าบ่ซื้ออ้าย ซื้อปลาแดกหน่อยหนึ่งบ่
อ่า บุญต้มนะ
ย่าง
แซ่บนะ
อันปลาแดกปรุงแหละอืม
แค่ปรุงไง
เห็นเลยก็แซ่บเก่าละ
แซ่บมันก็แซ่บ
อืม บ่เอาน้ำอบย่อยเสื้อบ่
น้ำ
เออ เด้เอาน้ำนี้ย่อยเสื้อ ดีบ่ได้ยากจักอยู่เฮ็ดลาบเป็ด
เป็นลาลาว
หอมเด้ เยอะข้าวท้องห้องโกโก้
สีลายนะ
หลาย
แซ่บแซ่บ
แหน่แซ่บ
เป็นเมี่ยงอืม ผักเสริมมันต้องตัดเลย
แล้วเนาะ แซ่บมันบ่
แซ่บ
ยังทาแต่ปิ้งกับอบเนาะ
ได้แล้ว คือได้แล้ว
นี่ปิ้งกระสุกแล้วทุกคนคือมันแฮมได้ไหมปีนมันนะ
อุ้ยโห
อืม
คือกระดูก
ยังแต่ดอนขามันเนาะกับกับก้นอบได้เบิ่งดูอบนะไข่เบิ่งดูหม้อนะ ว้าพอดีเลยหั่นน่ะน้ำก็พอดีเอาเจาะเลย ฮ่าย มาเด้อพี่น้องเด้อแล้วแล้วเด้อจ้า ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเอาผักโบกผักหอมลงแล้วทุกคน ปรุงลงแล้วมาเลย
เออ
ว้าหอมเด้ เดี๋ยวแซ่บขนาดเลย มาเด้อทุกคนเด้อแล้วแล้วเด้อนี่นะอบเป็ดอันนี้นะมื้อนี้บ่ได้แกงเด้อมื้อนี้ มื้อก่อนๆนะแกงแล้วมื้อนี้อบจ้า อบกระแซ่บ
แล้วแล้ว โอ้
แล้วแล้วทุกคนแต่งผักเข้าแล้วได้บัดนี้ได้
มันมัน
มีบ่มาเพชรดิบเดี๋ยวนั้นเห็นบ่ กลับมาเสิร์ช
ผมดูคือว่า
ว้าวทุกคน อ้าเจ้า ยังแต่อบเนาะกับปิ้ง
ปิ้งแล้ว
ปิ้งอะไรလဲ ซับก็ได้จะกินง่ายปิ้ง
เอา นั่นนั่น
ตักเอาน้ำ โอเค กะปิ ยังกะปิเบิ่งดูดิ ปิ้ง เอามาปิ้งมาซับ อืม ปิ้งเป็ดกันแล้วแล้วจ้า บ่ซับบ่ ซับได้ไหม อืมแล้วเรียบร้อยทุกคน ตำแจ่วตับ กินกับปิ้ง ตับเป็ดแซ่บๆเลย นี่มอบมอบเวทีให้บรรดาพ่อโคได้มื้อนี้ได้ พ่อเฒ่ากับหลานเขย
หันเด้
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงเด้อบัดนี้เด้อข้าวแลงเก้าโมงแลง <laughs> เผื่อแล้วเนาะ เป็นตาแซ่บขนาดเลย
หัน
มาเด้อมาเด้อ
ไป เอาไปเอาตั้งรูดอยู่ในกันนะ
พร้อมเติมเลือดแล้ว
มามามา
คุณหน่อย
ลงมือเลย เห็ดหนาหนา
เอาเห็ดหนา
มาเด้อพี่น้องเด้อแล้วเด้อข้าวแลงเด้อค่ะดิ
อืมครับ
คักบ่ลืมซื้อแตงโนก็ยังคักอยู่ เทาะเลิศเลิศจนกามละ
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยถึงว่าเดี๋ยวโอเคนะ
เลิศกามแล้วเอ้าลืมซื้อแตงโน
มันแซ่บกับพี่เหลือ
แซ่บแซ่บ
แซ่บไป
แซ่บคือเก่าคนผู้เก่าเฮ็ด
โอ้เป็ดนะ
ลงมือลงมือเดี๋ยวตับก็มีทุกคน ได้ชิมมึงดู
เราแค่เจอ
เบื่อดอก เอา สดไหมเลือดแปลงนะเลือดสีสดกัน คน
ปิดอย่าง
หนาคักนะเนาะ
อืม
หนาคักอะไรอ้าว มามาพี่น้อง
เด่น
ลงมือแล้วได้ไหมนี่พี่น้อง ซอลิงก็ลงมือเลยมาเด้อทุกคน
แซ่บ
ลาบเป็ด
สูตรเปรเซตเป็นโน่
อืม
แซ่บ ใส่ไปทางละไม้แล้วนี่คนนี้มันอันนั้นการมัน
พอดี
ยำเป็นโน่
ต้มเป็ด
สาลาไม่โอ้ยกินเลยฮะ
งานมากินไหมนะ ข้าวปิ้งเป็ดมากินมั้ย
แซ่บ
ใช่ป่ะ
ผักหลายแซ่บ
อืมผักกระหลายเนาะ อืมเดี๋ยวตับอีก ปิ้งเป็ดก็แซ่บ พอดีแซ่บเนาะ เป็ดก็มันบ่ทันได้ยาก ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ ยันนั่นกินไม่ทันหมู่ <laughs> อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ เลิศกับพอดี เบิด มีแต่อันนี้แหละ
ว่านะ
ยังบ่เบิด ลาบ ผู้เลิกก็กินแต่เลือดเนาะกับปิ้ง บ่แม่นบ่แซ่บบ่แซ่บคือกัน แต่ว่าขายดีกว่าหมู่มัน เลือดแปลง เป็นอะไรแซ่บปะ แซ่บได้ทุกคน ไปก็เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเด้อ